สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็บ่ได้มาโพสต์โดนแล้วนะครับ หลังจากหายไปโดนเนาะ อ่าหลังจากคนน้ำกรดแล้วนะครับ ก็เลยมา อัดคลิป พูดคุยกับพี่น้องชาวสวนยางเฮานะครับ อ่ามีไผยังกรีดอยู่บ่ครับตอนนี้ นี่ก็ปลายเดือนกุมภาแล้วเนาะ นะครับปลายเดือนกุมภาแล้ว อ่าใบยางนะครับ ใบยางก็เริ่มป่งหลายแล้วนะครับนี่ เริ่มสิ ป่ง หนาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อ่าคลิปก่อนนี้คือว่า มันกำลังแบบว่า เริ่มหล่นนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มป่งยอดอ่อนแล้ว อ่าคันสวนยางไผ อ่ามันถอดยอด นะครับ หรือว่าใบเริ่มป่งเขียวก็ดีนะครับก็ดี แต่ว่าคันไผ แบบว่าใบยาง อ่าคล้ายๆหล่นร่วงแล้ว แต่ว่าบ่ทันถอดยอด เอ้ยคันคันบ่ทันใบบ่ทันบ่ทันป่งหรือว่าใบบ่ทันออกใบใหม่นี่อันตรายเลยครับพี่น้อง อ่าเพราะว่าช่วงนะครับ เดือนมีนาเมษานี่อากาศมันร้อนนะครับคันใบยางมันไป อ่าไปป่งช่วงนั้นนะครับ เอออันตรายครับพี่น้องเพราะว่าอากาศมันมันร้อนแรงมัน มันสิเฮ็ดให้ใบใบยางอ่อนน่ะมันมันไหม้มันกูดนะครับอ่าจากที่สังเกตหลายๆปี แต่ว่าคันสวนไผใบยางแบบว่าเริ่มป่งเริ่มสิแก่ อ่าแล้วเข้าเดือนมีนาเมษานี่อ่าใบยางมันก็รับแสงแดดได้นะครับ เอ่ออันนี้ก็ให้สังเกตไอ้สวนยางของเจ้าของนะครับ อันนี้เราก็เว้าบ่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับฟ้าฝนเนาะ เออบางคนเป็นดินดานไอ้เป็นดินหินแห่เป็นดิน ใกล้หินดานจั่งซี้นะครับ มันก็ อ่าบ่ค่อยอยากป่งปานใดบ่อนใดแล้งแล้งมันก็บ่ค่อยอยากป่งนะครับอ่าใบยางก็ได้ แต่สวนยางไผมีความชุ่มชื้นอ่าดิน อ่าอุ้มน้ำแหน่มันก็เริ่มป่ง อ่าใบเร็วนะครับเออมันก็ถอดไอ้นี่คือของผมนี่แหละครับ ใบยางมันก็เริ่มสีอ่าป่งเร็วอยู่นะครับ อ่าเว้าง่ายคือ อ่าประมาณเดือนกว่ามันก็เริ่มเริ่มสิ อ่าแก่แล้วนะครับนี่เนาะ อ่ามื้อนี้นะครับที่มาอัดคลิปนี้ก็มีมาเรื่องเล่าสู่ฟังให้พี่น้อง ที่ยังกรีดยางนะครับ กรีดยางอยู่ว่าเฮา กรีดผ่าแล้งนี่นะครับเฮาสิขายจั่งใดให้ได้ราคาดี นะครับ อ่าของผมนี่ก็ สิขายประมาณวันที่ยี่สิบหก อ่ายี่สิบหกกุมภาพันธ์นี่นะครับอ่าอาทิตย์หน้าเนาะอันนี้ก็ หกมีดแล้วนะครับ ผมก็เลือกกรีดนะครับ เลือกกรีดเอาเฉพาะต้นที่มันออกครับพี่น้อง เพราะว่าต้นใดบ่ออกเฮาก็คว่ำกระโปะไปอ่าบ่กรีดให้เสียเวลาเนาะ อ่าพอได้ค่ากับข้าวพอค่ากับข้าวเพราะว่า อ่าราคามันตอนนี้ราคาพุ่งพุ่งแห้งเลยครับพี่น้อง เอ่อขายสดนี่ตอนนี้เขาเจ้าซื้ออยู่สามสิบสาม สามสิบสองนี่หน่อยนะครับส่วนมากก็สิเป็นสามสิบสามบางบอนอาจจะเป็นสามสิบสี่ก็ได้ครับยางสดนี่ เอ่อนะครับ เอ่อผมก็มีวิธีนะครับมีวิธีแนะนำที่เฮ็ดให้ราคายางเฮานี่ เอ่อราคาเพิ่มขึ้นสามบาทถึงห้าบาทจากที่เฮาขายสดนะครับ อ่านะครับนี่นะครับ เอ่อก็อยากแนะนำนะครับพี่น้องชาวสวนยางเฮาที่กรีดช่วงหน้าแล้งนี่นะครับเพราะว่ามันเริ่มบ่มีน้ำแล้วมันสิแห้งคากระโปะแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของของแต่ละคนนะครับแต่ว่าผมก็อยากมาแนะนำหาบางคน อ่าที่ขายอยู่ก็ว่าได้ราคาดีนะครับแต่ว่าบางคนก็ยังขายสดอยู่ อ่าผมว่ามันเป็นข้อเสียเปรียบนะครับคันเฮาขายสดนี่เพราะว่าตอนนี้นะ อ่ามันน้ำมันบ่มีแล้วพี่น้องเฮาเก็บไว้ขายค้างคืนดีกว่าครับ อ่าเพราะว่าน้ำมันน่ะอ่าบ่ค่อยมีแล้วในในกระโปะนี่นะครับนี่ เบิ่งสีเหลืองๆนี่ก็คือว่ามันมันแห้งแล้ว ผ่านไปมือนึงนี่เป็นเหลืองเบิดเลยนะครับนี่ อ่าคือว่าคันเฮาขายสดนี่เฮาเฮาสิเสียเปรียบช่วงช่วงนี้นะครับช่วงเฮาสิปิดหน้ายางนี่แต่เฮาคันเฮาเก็บไว้ขายค้างคืนนะครับ อ่าราคามันสิเพิ่มขึ้นสามบาทถึงห้าบาทเลยได้พี่น้อง ยางอ่าตอนนี้นะครับราคามันอยู่สามสิบสามบาทนะครับ อ่า เมื่อวานพ่อค้านะครับเพิ่นมาให้ราคาละสามสิบเจ็ดบาทค้างคืนได้พี่น้องนี่ เออก็เพิ่มขึ้นเท่าไดล่ะครับสามสิบสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด เพิ่มขึ้นสี่บาทนะครับแต่ว่าพวกผมก็ยังบ่ทันขายนะครับ เพราะว่าแนวโน้มอ่า อาทิตย์หน้านี้ราคาอาจสิเป็น สามสิบแปด สามสิบเก้าถึงสี่สิบบาทก็ได้ครับ เพราะว่าแนวโน้มก็คือว่ายางตอนนี้ไผก็ปิดเริ่มปิดกันเบิดแล้วนะครับ เอ่อเว้าง่ายๆมันก็สิ อ่าปิดหน้ายางกันเบิดแล้วก็หน่อยสวนนะครับที่เพิ่นยังกรีดกันอยู่ก็คือแบบของผมนี่แหละก็คล้ายๆเลือกกรีดเอาต้นที่มันออกนะครับต้นบ่ออกก็อ่าบ่ได้กรีดให้เสียเวลาเพราะว่ามันก็พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำครับเพราะว่าราคาสูงเนาะเฮา อ่ากรีดไปนะครับกรีดเฉพาะตัวที่มันออกนี่ อ่าบ่ได้บ่ได้นี่ครับร้อยโลถึงสองร้อยโลนะครับมันก็พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำนะครับพี่น้อง อ่าคันแม่นว่าราคาสามสิบแปดบาทนะครับคันสามสิบแปดบาทนี่ อ่า ร้อยกิโลก็สามพันแปดนะครับคันสองร้อยโลนะครับก็เกือบ แปดพัน หมดได้พี่น้อง อ่าฉะนั้นนะครับอ่าไผ ที่ยังกรีดอยู่นะครับไผที่ยังกรีดอยู่ อ่าและสิขายนะครับก็อยากแนะนำให้พี่น้องนะช่วงนี้นะครับสิปิดหน้ายางแล้วขายเป็นยางค้างคืนดีกว่าครับ ราคาเฮาสิเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น อ่าสามบาทบ่ไปไสครับคือเพิ่มขึ้นนี่ สามบาทถึงห้าบาทแน่นอนครับพี่น้อง เอ่อมันก็ยางมันเหลือหน่อยแล้วครับพ่อค้าก็เริ่มหายางกันแล้วนะครับอ่าแต่ละแต่ละคนแต่ละคนนี่ก็โทรมาหาสวนยางอ่าชาวสวนยางเฮาเลยนะครับ อ่าบางเทื่อก็มาจองจองยางล่วงหน้าเลยจองยางคากระโปะเลยนะครับ เพราะว่าอ่าแนวโน้มคือบอกง่ายคือสิปิดหน้ายางแล้วยางมันเบิดแล้วว่าง่ายก็ได้ อันนี้ก็อยากแนะนำ อ่าพี่น้อง เฮานะครับอย่าอย่าขายสดนะครับอย่าขายสดขายเป็นยางค้างคืนดีกว่าเพราะว่า อ่าถึงพักไว้ค้างคืนน้ำมันก็หายบ่หลายครับร้อยกิโลนี่ค้างอ่าช่วงนี้นะครับน้ำมัน อ่าออกหน่อยอยู่แล้วครับมันอาจสิหายแค่ประมาณสี่โลหรือห้าโลนะครับ อ่ามันมันบ่ฮอดสิบโลดอกครับร้อยกิโลนี่มันที่อ่าน้ำยางไอ้น้ำหนักที่มันหายไป เออยะคันเป็นช่วงหน้าหนาวหน้าฝนนี่แม่นอยู่ครับ อ่าน้ำหนักยางมันสิเสียหลายอยู่เฮาก็ขายเป็นขายสดน่ะมันก็ อ่าเหมาะสมอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนั้นน่ะคันเอาไว้ค้างคืนนี่น้ำหนักน้ำหนักมันก็สิหายหลายนะครับแต่ว่าอันนี้เฮาสิปิดหน้ายางนี่นะครับเฮาเฮาขายค้างคืนดีกว่านะครับราคามันก็เพิ่มขึ้นและก็น้ำหนักน้ำหนักของยางนี่มันก็หายบ่หลายนะครับพี่น้อง เอออันนี้ก็ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับวิเคราะห์แล้วนะครับวิเคราะห์แล้วคิดแล้วคิดว่าการขายยางค้างคืนนะมันสิเพิ่ม มันสิเพิ่มมูลค่าอ่ายางของอ่ามันสิเพิ่มมูลค่ายางของเราน่ะขึ้นไปอีกนะครับ อ่าคันแม่นขายสดก็ได้แค่ สามพันสามร้อย แม่นบ่ครับคันแม่นร้อยกิโลก็ได้แต่ว่าคันเราขายค้างคืนนี่ อ่าก็ได้เป็น สามพันแปดร้อย จั่งซี้นะครับ อ่าเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเท่าใดล่ะครับ อ่า สามพันสามร้อย ลบ สามพันแปดร้อย ก็เพิ่มขึ้นเท่าใดล่ะ อ่า สี่ร้อยนะครับสี่ร้อย ห้าร้อยบาทพู้นเดะครับพี่น้อง เออ เพียงแค่เราเปลี่ยนวิธีการขายซื่อๆนะครับ เราเปลี่ยนวิธีการขายจากขายสด มาเป็นขายค้างคืนเงินเราก็เพิ่มขึ้น นะครับเราแค่เลือกวิธีให้มันถูกนะครับพี่น้อง อ่าเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้น ช่วงหน้าแล้งเงินอ่าเงินคำนี่มันก็หายากอยู่นะครับเพราะว่า อ่าเศรษฐกิจจั่งซี้นะครับ อ่าหาเงินมันก็ลำบากอยู่ราคามันมันก็ลงบาทตอนนี้บาทหกสิบหนึ่ง นะครับ เออคันสิไปรับจ้างนู่นนี่นั่นมันก็ อ่าลำบากนะครับเรามียางอยู่เราสิขายยางเราก็เอายางของเรานี่ครับเพิ่มมูลค่า อ่าด้วยของตัวของมันเองแค่เปลี่ยนวิธีการขายซื่อๆเนาะอันนี้ก็อยากแนะนำอ่า พี่น้องชาวสวนยางเราว่าขายค้างคืนน่ะอ่ามันเพิ่มมูลค่าขึ้นราคาเพิ่มขึ้นกว่าขายสดนะครับ คลิปนี้คันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆในเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ